Sapiosexual เหยื่อเป้าหมายของวายร้ายในมาดนักวิชาการ ผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครออกมาเตือนถึงการตกเป็นเหยื่อ ของอาชญากรในมาดนักวิชาการ คนที่พูดจาดูดีมีความรู้มีเสน่ห์และก็เป็นกลุ่มแฟนคลับผมเช่นกันนะครับ ผมจึงจะต้องออกมาปกป้องพวกเธอ และป้องกันสังคมไม่ให้มีใครตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมประเภทนี้ จากข่าวที่กำลังโด่งดังในสังคมนะครับรองหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับที่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศและข่มขืนผู้หญิง ส่วนตัวผมเองนั้นก็คงไม่สามารถไปตัดสินได้นะครับก็ต้องปล่อยให้เป็นกระบวนการยุติธรรม แต่ว่าก็ได้ไปค้นคว้าข่าวเก่าๆในปี 2003 นะครับท่านผู้นี้ก็ตกเป็นผู้ต้องหานะครับคดีถึงชั้นศาลนะครับฝรั่งเขียนคำว่า raping เด็กผู้หญิงอายุ 18 ปีจริงนะครับส่วนเหยื่อต่างๆเนี่ยจะจริงหรือปลอมนะครับผมก็เป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอาจจะเชื่อบ้างแต่ว่านะครับตั้งเป็นข้อสมมุติขึ้นมาแล้วกันนะครับว่าถ้าคนที่มีบุคลิกประเภทนี้กลายเป็นอาชญากรข่มขืนต่อเนื่องจริงๆเราจะมีวิธีป้องกันอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นรองหัวหน้าพรรคการเมืองที่จะมาใช้อำนาจในการล่วงละเมิดเด็กๆนะครับแต่ว่าในด้านที่เป็นบุคลิกนักวิชาการนี่แหละครับเป็นจุดสำคัญที่ล่อให้เหยื่อเข้ามาติดกับและก็เป็นกลุ่มเป้าหมาย โลกนี้อาจไม่จำเป็นต้องมีปีศาจจริงๆนะครับแค่มนุษย์นั้นก็สร้างความเลวร้ายได้เกินกว่าจินตนาการในนิยายมากไปละใครจะเชื่อว่าผู้ชายที่ดูดีมีมาดนักวิชาการพูดจามีเสน่ห์มุกตลกขบขันจะกลายเป็นวายร้ายที่หาประโยชน์บนความทุกข์ของเด็กผู้หญิงอย่างไม่เห็นอกเห็นใจและก็กระทำซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยไม่รู้สำนึกถ้าถามผมว่ามองว่า ท่านผู้นี้เป็นโรคจิตหรือไม่นะครับความเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้ยืนยันเขาได้จริงผมคิดว่าไม่ได้เป็นโรคจิตแต่เป็นอาชญากรมืออาชีพเลย professional คือส่วนตัวผมเองนั้นนะครับไม่ได้ยืนยันทางวิชาการนะครับแต่ผมเห็นว่าอาชญากรที่เป็นโรคจิตนั้นจะต้องมี lack of emotion นะครับก็คือว่าไร้อารมณ์ความรู้สึกพอสมควรนะครับคือถ้าด้านลบเนี่ยก็อาจจะซึมเศร้าวิตกกังวลเครียดแต่ด้านบวกนั้นก็คือหมายถึงว่ากระตือรือร้นนะครับเช่นว่ากลัวคนจะจ้องมาทำร้ายคนกำลังไล่ล่าจะมาสังหารทำนองนี้นะครับแต่คนนี้ไม่ได้ไร้อารมณ์นะครับมี feeling ตลอดเวลาคล้ายๆกับนักแสดงมืออาชีพสังเกตได้ยังไงนะครับคือผมเนี่ยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับแต่อาจจะเคยทำงานเป็นกรรมาธิการด้วยกันนะครับแล้วก็เคยไปฟังท่านบรรยายข้อสังเกตของผมคือท่านไม่ได้เรียนสูงมากนักนะครับก็จบเพียงแค่ปริญญาตรีแต่มีความรู้ความสามารถด้านการลงทุนเศรษฐกิจคล้ายๆกับคนทำการบ้านหนักไปค้นหาหมัดเด็ดและพัฒนาทักษะการพูดอย่างไรที่จะชนะใจกลุ่มเป้าหมายเรียกว่าเป็นบุคลิกภาพแบบเรียกร้องแสดงออกด้วยอารมณ์ที่เกินจริง excessive emotionality เหมือนนักแสดงฝีมือเยี่ยมใช้ภาษาที่มีสีสันเล่าได้ตื่นเต้นเร้าใจและก็ซ่อนไว้ด้วยการแสดงออกถึงการยั่วยุทางเพศกับกลุ่มเป้าหมายแต่สุดท้ายนะครับเขาก็จะต้องการได้ยินคำชื่นชมกลับมาเพื่อยืนยันให้ตนมั่นใจนะครับเพราะลึกๆแล้วนั้นเป็นคนที่ขาดความมั่นใจมาก่อนทำไมผมถึงมองว่าเป็นอาชญากรมืออาชีพนะครับเพราะมีเทคนิคการวางแผนแล้วก็รู้กลุ่มเป้าหมายนั้นเป็นคนแบบไหนอยากได้ยินอะไรโน้มน้าวจูงใจอย่างไรแล้วก็หลอกล่อเหยื่อไปยังพื้นที่ของตนจะได้มีเหตุผลอ้างได้ว่าเหยื่อมาเองโทษผู้หญิงก็ว่าไปนะครับท่านผู้นี้ไม่น่าจะเป็น pedophilia นะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นอาชญากรที่เจาะจงเฉพาะเด็ก Sapiosexual นั้นผมจะเล่าให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ครับก็คือว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้ชายที่ฉลาด Smart Brain and Intelligence พวกเธอสนใจปัญญามากกว่าบุคลิกภายนอก การพูดจาที่ดูดีมีความรู้มากกว่าคนทั่วไป แล้วก็มีเสียงหัวเราะจากมุกตลกของเขาเสมอ และเมื่อได้เจอคนในระดับที่เธอคาดหมายไว้ เธอสัมผัสได้จากงานเขียนหรือการฟังบรรยาย จะตกหลุมรักทันที ส่วนใหญ่พวกเธอเป็น perfectionist นะครับ มองหาความสมบูรณ์แบบมากกว่าวัตถุ พวกเธอก็จะมีฐานะดี มีการศึกษาดีแน่นอนครับ จึงรูปร่างหน้าตาดีไปด้วย จึงไม่แปลกที่จะดึงดูดอาชญากรเช่นกันนะครับ ทางอาชญาวิทยาเรียกว่า motivated offender เหยื่อมีความดึงดูดให้อาชญากรอยากกระทำความผิดนะครับ และเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมทั้งชอบด้วย และเชื่อว่าจะจัดการเหยื่อได้ง่าย อาชญากรรู้ดีนะครับว่า Sapiosexual เป็นคนแบบไหน เราเข้าอินเทอร์เน็ต search ก็ได้นะครับคำว่า Sapiosexual มีแบบทดสอบให้เรารู้ด้วยนะครับว่าเราเป็นหรือไม่นะครับ เช่นพวกเธอชอบไปเดทร้านกาแฟไม่ชอบไปดูหนังเสียเวลานะครับ อยากคุยอยากสนทนาหรือไปจิบไวน์ชอบผู้ชายที่ถ่อมตนไม่ดูถูกคน ทีนี้ผมก็เคยคุยกับเพื่อนๆในมุมมองของจิตวิทยาวิวัฒนาการนะครับว่าด้วยการคัดสรรสายพันธุ์ของมนุษย์หรือยีนส์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยมนุษย์เราเองก็ต้องพัฒนาสายพันธุ์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ผู้ชายกับผู้หญิงจึงมองกันอย่างเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยคล้ายๆกับลิงชิมแปนซีนะครับลิงที่มีกล้วยเยอะตัวเมียก็จะให้ความสนใจ เพราะเป็นผู้ครอบครองทรัพยากร นี่คือความเป็นผู้นำทีนี้ถ้ามองมาเป็นมนุษย์นะครับผู้ครอบครองทรัพยากรในมุมมองของผู้หญิงก็มีอยู่2แบบหนึ่งก็คือผู้ชายที่ร่างกายใหญ่โตมีซิกแพคกับอีกแบบก็คือผู้ชายที่มีความรู้ความสามารถ จึงไม่แปลกที่ต่างคนต่างก็ดึงดูดซึ่งกันและกันส่วนผู้หญิงที่เป็น sapiosexual อย่างที่ผมบอกก็มักจะรูปร่างหน้าตาดี ก็ดึงดูดอาชญากรเช่นกัน การคุกคามเหยื่อผู้หญิงทางร่างกายเนี่ยมันสร้างให้อาชญากรรู้สึกมีอำนาจ ลดทอนความเป็นมนุษย์ของผู้อื่นลง มีความสนุกในการได้หลอกลวง หรือขบขันผู้อื่นที่รู้สึกว่าด้อยกว่าตนเหยื่อกลุ่มเป้าหมายนะครับมาด้วยความเต็มใจในยังพื้นที่ของตนแล้วก็เริ่มล่วงละเมิดทางเพศ เพราะว่าเชื่อว่าเธอก็มีใจให้อยู่ แต่แม้เธอมีใจให้อยู่แต่ถ้าเธอไม่ยอมจึงต้องใช้กำลังในการข่มขืน แต่ทีเนี้ยถ้าหลังข่มขืน เชื่อว่าเหยื่อไม่มีใจให้แล้วก็จะเกิดการฆาตกรรม Serial Killer เกิดจากการเป็นอาชญากรข่มขืนมาก่อนทั้งนั้นนะครับ อาชญากรฆาตกรรมข่มขืนเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นนักวิชาการเยอะแยะในโลกเรานะครับ อย่างเท็ดบันดี้เจาะจงหาเฉพาะผู้หญิงที่เป็นนักศึกษา เหยื่อทุกคนก็มักจะพูดว่าเขาเป็นคนบุคลิกดี พูดจามีเสน่ห์มีความรู้ อาชญากรไม่จำเป็นต้องเกิดจากครอบครัวที่แตกแยกหรือว่ามีบาดแผลในวัยเด็กนะครับ อาจจะเกิดจากครอบครัวที่สมบูรณ์มั่งคั่ง แต่การเบี่ยงเบนการกระทำความผิดออกไปจากบรรทัดฐานปกติของสังคมนั้น มันท้าทายความรู้สึก แม้จะรู้ว่าจะเกิดปัญหาตามมา แต่เขาเชื่อว่าแก้ปัญหาได้ และทุกคนนะครับที่ช่วยให้เขาแก้ปัญหา ไม่ว่าคุณจะรับเงินจากเขา หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยวิ่งเต้นในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เขาก่ออาชญากรรมต่อไป แล้วก็จะมีผู้เสียหายเกิดขึ้นตามมาในอนาคต เรียกว่าเกิดเป็น super optimism super optimism นะครับ การคิดได้ใจเกินจริงหรือการย่ามใจนั่นเอง อาชญากรมักจะเชื่อว่าตนเนี่ยมีความสามารถในการที่จะรอดพ้นเงื้อมือกฎหมาย นอกจากการปลอบประโลมไกลเกลี่ยจ่ายเงินเยียวยาให้เหยื่อ ตลอดจนการวิ่งเต้นในกระบวนการยุติธรรม เพราะตนทำแล้วรอดมาได้เสมอ ผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ปี 2003 จนเนี่ยครับปี 2022 นะครับ 20 ปีเนี่ยจะมีผู้เสียหายเกิดขึ้นมาแล้วเท่าไหร่ นี่แหละครับภาพรวมกลไกทั้งหมดนะครับอาชญากรเองเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบทำเหยื่อมีใจให้อยู่แล้ว เดิมทีผมก็โฟกัสเฉพาะเรื่อง cybercrime นะครับแต่ว่ากรณีศึกษาในข่าวเรื่องนี้ก็มีการ attack เหยื่อผ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็ไซเบอร์เทคโนโลยีเช่นกันนะครับอย่างข้อมูลแห่งหนึ่งก็บอกว่าเหยื่อเนี่ยเป็นผู้ฟังการบรรยายของวิทยากรท่านนี้ใน Clubhouse นะครับแล้วก็ผู้ต้องหาท่านนี้ก็ส่ง message direct ถึงเธอโดยตรง แล้วก็โน้มน้าวจูงใจ อาชญากรรมนะครับเกิดขึ้นประกอบไปด้วย 3 อย่าง คือเหยื่ออาชญากรและโอกาส Space and Time พื้นที่และเวลา ตัวเหยื่อนั้นก็ต้องมีผู้พิทักษ์ที่มาปกป้องนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องปิดโอกาส อย่าไปยังพื้นที่ที่มีเพียงเขาและเธอโดยลำพัง อาชญากรรมก็จะไม่เกิดขึ้น นักวิชาการหรืออาจารย์มหาวิทยาลัยนะหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เรียนคุณธรรมจริยธรรมนะครับลองไปสังเกตเขาจบอะไรมานะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ หรือแม้แต่ผู้ที่เรียนผู้ที่ทำงานมาโดยตรง ก็อาจจะไม่สามารถข่มใจไปกับสิ่งยั่วยุได้เช่นกัน เพราะแม้แต่พระใช่ไหมครับ บวชเรียนมาเป็น 10 ปี ก็ยังก้าวข้ามศีลธรรมจริยธรรมไปได้ เพราะฉะนั้นอย่าเปิดโอกาสให้อาชญากรครับ